พบกับเราทีมทนายความดอกเตอร์กิติศักด์เนติบัณฑิตไทยทนายความวิถีพุทธสวัสดีครับผมทีมดอกเตอร์กิติศักด์เนติบัณฑิตไทยทนายวิถีพุทธและทีมทนายความวันนี้อยากจะมาแชร์นะครับข้อกฎหมายนะครับเรื่องฟ้องหย่านะครับเพราะสามีหรือภรรยามีชู้นะครับ การฟ้องหย่านะครับเพราะสามีหรือภรรยามีชู้นั้นแะนะครับเป็นเหตุการณ์ฟ้องหย่าตามกฎหมายนะครับซึ่งบัญญัติไว้ตามนะครับมาตราหนึ่งห้าหนึ่งหกอนุหนึ่งแห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับกฎหมายบัญญัติว่าอะไรนะครับสามีหรือภรรยาอุปการะเลี้ยงดูหรือยกย่องผู้อื่นนะครับฉันภรรยาหรือสามีนะครับเป็นชู้หรือมีชู้หรือนะครับ รว่วมประเวณีกับผู้อื่นเป็นอาจินนะครับอีกฝ่ายหนึ่งฟ้องหย่าได้นะครับเราจะมาดูองค์ประกอบของกฎหมายนะครับเป็นส่วนๆนะครับเริ่มจากคําว่าสามีหรือภริยานั้นนะครับตามกฎหมายแล้วนะครับสามีหรือภริยานะครับจะต้องมีการจดทะเบียนสมรสตามกฎหมายมาก่อนหรือเปล่านะครับแน่นอนนะครับจะต้องมีการจดทะเบียนสมรสนะฮะให้ถูกต้องตามกฎหมายก่อนนะครับจึงจะเกิดสิทธิ์ตามกฎหมายได้นะครับ ไม่ใช่ว่าจัดพิธีกรรมทางการศาสนานะครับแต่ยังไม่ได้มีการจดทะเบียนสมรสที่ก็ยังถือว่าไม่เป็นการจดทะเบียนสมรสตามกฎหมายนะครับการจดทะเบียนสมรสตามกฎหมายเนี่ยก็คือนะฮะไปจดทะเบียนที่อำเภอนะฮะทีนี้เรามาดูต่อนะครับคําว่าอภิรละเลี้ยงดูหรือยกย่องนะครับผู้อื่นฉันภรรยาหรือสามีเป็นชู้หรือมีชู้นะครับ หรือร่วมประเวณีกับผู้อื่นเป็นอาจินนั้นมีความหมายว่าอย่างไรครับความหมายคือนะฮะยกย่องนะครับผู้หญิงคนอื่นหรือผู้ชายคนอื่นนะฮะเป็นภรรยาหรือสามีของตนเองนะฮะอีกคนหนึ่งนะครับโดยมีการแสดงออกต่อบุคคลทั่วไปนะฮะให้ได้รับทราบว่าผู้หญิงหรือผู้ชายอื่นนั้นนะฮะเป็นภรรยาหรือสามีของตนเองยกตัวอย่างเช่นนะครับข้อที่หนึ่งนะครับ ชายหรือหญิงอื่นนั้นมาอยู่บ้านด้วยนะครับจนมีบุตรร่วมกันนะฮะนอกจากนั้นยังให้ใช้น้ำกุลกันเหนียนะครับหรือนะครับแม้จะไม่เคยพาออกสังคมหรือแน,นำให้บุคคลอื่นได้ทราบว่าเป็นภรรยาหรือสามีมาก่อนนะครับแต่นะครับได้ไปไหนมาไหนด้วยกันนะครับอย่างเปิดเผยในหมู่บ้านที่เป็นที่ชุมชนนะฮะในเวลากลางคืนนะครับ ไปรับนะฮะเมื่อมีธุระหรือซื้ออาหารด้วยกันเป็นต้นนะครับเหตุหลักฐานนะครับในการฟ้องหย่าในเบื้องต้นมีอะไรบ้างนะครับหนึ่งนะครับทะเบียนสมรสนะครับสองหลักฐานการโอนเงินอุปการะเลี้ยงดูชู้นะครับข้อสานะครับหลักฐานการสนทนานะครับถ้าเกิดท่านมีนะฮะข้อสี่นะครับภาพถ่ายความสัมพันธ์ระหว่างคู่สมรสกับชู้ ข้อที่ห้าหลักฐานการรับรองบุตรหรือใบสูติบัตรบุตรระหว่างคู่สมรสกับชู้นะครับถ้าท่านมีนะครับข้อที่หหลักฐานการใช้ชื่อ,อ,อสกุลน,นะฮะถ้าเกิดมีนะครับข้อเจดนะครับชื่อและนามสกุลของชู้นะครับข้อที่แดนะครับอื่นๆนะครับก็ตามข้อจริงของท่านเป็นกรณีกรณีไปนะครับ หากท่านน่ะครับไม่ได้ความเป็นธรรมและยากจนท่านก็ไม่ต้องสียกำลังใจนะครับทางสะานในความของพวกเราช่วยเหลือท่านฟรีท่านสบายใจได้ครับผมขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับขอบคุณที่ท่านไลค์ขอบคุณที่ท่านแชร์ต่อขอบคุณที่ท่านบอกต่อและขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมทีมดรกิติศักดิ์เนติประดิษฐ์ไทยทนายวิถีพุท และทีมทนายความสวัสดีครับ